สบายดีพี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี มาทุกท่านเด้อที่เข้ามาชมช่องน้องคำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้น้องคำเป็นหยังน้อแต่เช้าๆ
สวัสดีพี่น้องเห็ดกินพี่น้องเอ้ย
ปาดหอมเป็นตาแซ่บหอมทวนทวน
กินแบบเครื่องบกโคบดอกอันเห็ด เห็ดไปกินตอนเพลนำหน่อย
อืม
หมูเพลนช่วงนี้พี่น้อง
นี่เมนู
ตอนนี้แหละเมนู ซื้อต้นเองเลย
อืม ผัดหมูใส่ ผักทอง ผักทองแล้วก็กะหล่ำ
แล้วรสดีเบิร์ดบอก
อืมรสดีเบิด
ฮะ
เบิดแล้วรสดีเบิดแล้ว
เบิร์ดแล้วนะ
บ่มีรสดีซั่นพี่น้องเอ้ยแล้วบัดนี้
บ่แซ่บ
จะเป็นอะไรแหละ
เอาเกลือใส่มันจังแซ่บ
อืมใส่เกลือจังแซ่บหลาย
ใส่ลายแซ่บลายใส่เกลือ
อืม
โอ้ย
อืม
ไอคิวนะฮู้เวลาขี่รถจักรนะ เอาเอาบ่อยากนั่งแล้วผมอยากนั่งถ้าจับมันฮักกระโตเพิ่นน่ะแซนเสคาใน
อืม
รับ ฮู้จักวันขี่รถจักรนอน พอฮอดบ่อนแล้วก็เมินตา
จะควมเนาะ
คนนั้นก็ได้หกเดือน ไปตัดผมเมื่อวาน ว่าลงเห็นทรงผมน้องไอคิวหรือยังเป็นทรงผมใหม่มาอีกแล้ว
คิวตัดผมทรงผมใหม่เมื่อวาน
นี่
แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป <laughs> บ่ได้ลงคลิป
ตัดทรงผมมาใหม่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย บ่มีหายแม่หมูเออเนาะหัว อันนี้ผักทอง บ่หายอีกนะ นั่งเนียงแหวนเซยเลยเห็นเงาตัวเองสงสัย เห็นเงาตัวเองอยู่ในแหวน
เฮ็ดเผ็ดเด้อ
มาพริกคอยตำใส่ซ้ำหมาค่ะบ่ได้ตำแหลก บ่ทำบ่ได้ตำสำนะตำแต่กระเทียมสำนะ
ปาดหอมเลย เจ้าเฮ็ดหอมแท้บ่ หอมเตะดังตุดตัว
คนงามนี่ก็นั่นแล้วคนงามยังไม่ได้อาบน้ำ
เมียเขาเฮ็ดกินแซ่บได้
ใส่กระเฮ็ดแซ่บคือกันพี่น้องว่า
อืม
คอยก็เฮ็ดแซ่บคือกันบ่ เสียเราได้ดีมันเบิดแล้วบ่จ้าเฮ้ยนี่นะเฮ้ย เบิดแล้วเฮ้ยนี่กะ
มันหมดแต่หึงแล้ว ยังบ่ได้ซื้อซ้ำ
โอ้ เบิดแล้วมันบ่แซ่บซ้ำเฮ้ยเอ้ย
แล้วไปซื้อก่อนบ่
เบิดแล้ว
ไปซื้อบ่
บ่ซื้อแล้วซะ
บ่ต้องใส่
ย่านว่าซื้อไข่มาเป็นแพ็คบ่เออถามมาดู
บ่ต้องใส่
บ่
กินเลย
ย่านว่าซื้อไข่มาเป็นแพ็คบ่ จะถ่ายแล้ว
อืม
บ่มีหยังก็บ่ใส่กินแบบบ่มีเอา มีหยังก็ใส่ไป
รสดีก็บ่ได้ใส่ซอสหอยก็บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่ ใส่ปลาแดกเป็นนัว
อืม
มันบ่แม่นผัดละบัดมันเป็นรสหยัง
เป็นแกงแล้วบัดนี้ แกงหมู กินแกงหมูบัดนี้ ซอสหอยก็บ่ได้ใส่ รสดีก็บ่ได้ใส่ ใส่ปลาแดกแป้งนัวเอา พอดีเป็นแกงหมูเลย
เฮ็ดแกงหมูสู่กิน
แกงหมูกะเพรา <laughs> บ่แม่นผัดกะเพราหมู บ่แม่นผัดกะเพราหมูเด้แบบเป็นอัน แกงหมูใส่ใบกะเพรา
ไม่คอกอันไก่หญ้าแล้วมีผักอันนั้นเนาะมีมะแข้งนะ
กะเพราแกงหมู
จักมื้อสิ
แกง ซื้อให้ได้ซื้อใหม่ล่ะแกงกะเพราหมูพี่น้องเอ้ย
แม่น
<laughs> บ่แม่นผัดกะเพราหมู แกงกะเพราหมูอันนี้นะ เปลี่ยนรสชาติ สไตล์ใหม่ น้องคำเฮ็ด
สไตล์ใหม่ฝีมือน้องคำเองปะลุงเอ้ย
เฮ็ดแบบแปลกขนาดเลย บ่เคยได้กินก็สิได้กินบัดนี้แล้วบัดนี้
ยังบ่ได้ไหว้พี่น้องเอ้ยนี่นะเพราะว่าเขี่ยพื้นเตาออกมาเนาะใหญ่เตาใหม่
เพิ่ม
ยังบ่ได้ไหว้เด้อ น้องคำสิกวาดไหว้อยู่มื้อนี้ น้องไอคิวก็นอน มันหกมันยังกัน สิไหว้อยู่
คิว คิวเอ้ย เบิ่งพี่น้องเอ้ย ไอคิวเพิ่นตัดผมใหม่ ปาดโต ไอคิวได้ทรงผมใหม่แล้ว ไอคิวตัดทรงผมใหม่เมื่อวานนี่ เปลี่ยนทรงผม ตัดผมใหม่ เพิ่นฮู้ฮู้ได้ สิม้อยอยู่ นิ่งเลย บ่ปากบ่ติง บ่ไห้ตัดผมเมื่อวาน นิ่งเลย เก่งอหลีไอคิวนะ ตัดผมก็บ่ไห้ อ่าในทรงผมใหม่แล้วคิวนะ ทรงผมใหม่ คนหูได้นี่ โอ้เป็นตาสร้างแท้เด้ ได้ทรงผมใหม่เป็นตาสร้างแท้เด้ เฮ้ย ผู้ <laughs> คาบอัน คาบอันน้ำนม <laughs> ติดแก้มมันเป็นคาบ ตื่นนอนแล้วพี่น้องเอ้ยผม ตื่นนอนใหม่กำลังตื่นนอน อืม พวดพวด ดีดปั๊บปั๊บ
เขายังขาดแก้มเนี่ยอันลาดเนี่ย
<laughs> ขาวบ่
เขาป้อนหน่อยดิ
อืมปอนขาว
เขาป้อนเขา
ขาวติดแก้มเพิ่น
ป้อนเขาเขาป้อนเสียง ยังบกบ่
บ่บ่เคลื่อนเป็นอย่างนั้น
อุ้ย จะคือเต้าวะเอาไปสูตรเลขนะพี่น้องนะสบายดีพี่น้อง เอาไปสูตรเลขนะ
<laughs> บ่เคยยังเป็นแนวนี้บ่เคยเห็นจักเทื่อ <laughs> บ่เคยยังเป็นแนวนี้เนาะ
บ่ได้ให้ปูลิงอะนะ
มาเบิ่งไก่ดูเบิ่งไก่ดู จับไว้ นี่นี่นี่เบิ่งมะเขือเป็นแนวนี้ นั่น
แปลกป่ะพี่น้อง
แปลกประหลาดบ่เคยเห็นจักเทื่อ
แปลกบ่มาเคือแบบนี้ มาจุเฮ้ย
ตั้งแต่เกิดก็เราก็เคยเห็นนี่แหละ
เฮ้ยมากินข้าวเฮ้ย
ตั้งแต่เกิดเราก็เคยเห็นมะเขือแบบนี้นี่
มากินข้าวมาเอาแหนงลงมา
ตั้งแต่เกิดเราก็เคยเห
อืม็
น มะเขือยังเป็นแบบนี้เนาะเอาไปสูตรเลข ซื้อเลขไหมพี่น้อง ศูนย์ศูนย์ <laughs> ศูนย์หนึ่งแบบนี้นะ ศูนย์หนึ่ง
เงี้ยวปฏิทัวบังคับ
อืม
นาคาดอันลาดอยู่นี่ น่าเห็ดไปแล้วหวานนี่
พูด
ยิงแขวปลาลูกมึงดูแขวไม่จักเล็บเลย
แขวออกได้คิวนะ
แขวนะ เห็นไหมแขวป่งแต่เศร้าแขวป่งแต่เศร้าพอ
คิวเขียวปง เขียวปงแต่ทราบบอกก็บ่ถือแม่
แขวป่งไวขนาดเลยสิหลอนไวดอกแถวเบิ่งนั่นเห็นบ่นะ
อืมสองเหลี่ยมเลย
อืม สองเล็บในเด้อปลาลุงเอ้ยคิวได้สองเล็บแล้ว กัดแต่บ่าแม่
อืม
อุ้มกัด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 สิมาหาแม่ใหญ่จืดบ่
คิวมาหาแม่จืนแล้วมื้อแลงคิวกลับบ้านแล้วบัด คิวกลับบ้านมาหาแม่จืนแล้วมาปาพอแล้ว
เอ๊ะ เห็นแต่น้องอาเนยนอนปู่อัน คิวเมื่อคิวบ่ได้นอนแล้วบ้านนี้ เขาบ่ได้นอนแล้วคิวกัน เอ๊ะ อีกเช่นกันกันน้อยเนาะ
<laughs> ทรงผมเพิ่นโอ้ย ทรงผมเท่อีหลีทรงผมไอคิวนะ ไอคิวดิทรงผมเท่แท้ว่า พวกเพิ่นกัดหัวขวดนม
อ่ะอ่ะอ่ะสบายดีปะลุงไหมไหมสบายดีปะลุงสบายดีปะลุง กินข้าวน้ำน้องไอคิวเด้อกินข้าวเด้อเห็นไหมอย่าอมติ สบายดีปะลุงไหม สบายดีปะลุง สบายสวัสดีครับ สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีครับผม อากาศร้อนพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนแห้งๆให้จะมากินข้าวกัน มาเฮ้ยปะเข้ามา
บ๊ายบาย
น้องน้ำพ้นมากินข้าว
นะ เอาไปเนี้ย ซื้อน้ำมัน ลงนะ ลงมือกันเลยมันนี่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อน้องคำกับมีแต่หนมกับหนมเจียว กินข้าวนำกันเด้อ
นี่พี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งเมนูแซ่บๆแกงอัน
โอ้ยเดี๋ยวกะขวบเมื่อบ่ได้กินซ้ำ
ความโลกนี้ไม่ได้กินซ้ำ
<laughs> มีเท่านี้ได้
อัน แกงอัน แกงกะเพราหมู
อ่า
เหมือนปลา
บ่ต้องใส่ซีดลายเพราะว่ามัน หมูแพงพี่น้องเอ้ย ใส่ผักลายๆเอา
เฮ้ยแซ่บเนาะ
จะมาแพ้กระเพาะกินมาเยอะนะ อืม
อืม
อืม กินข้าวกินข้าวได้คิว อืม อืม
ทรงผมใหม่พี่น้องเอ้ย
น้องก็ไม่คิวใหม่ <laughs> กระหม่อมติ้งมาแบบนี้ ใช่กระหม่อม
จะไปวีบ
ว่าใบเลย ใช่ไหม คือบ่เห็นแต่หม่อมติงกับอัน กันเห็นติง คิงปวด ไปตลาดเมื่อวานแล้วซื้อให้เพิ่นนะ มีตัวเดียวสีสีบัวนี่
เสือน้อยกว่าคน คนใหญ่กว่าเสือ
อืม
มันขับมันบ่ลงมันเหลือ มันขับมันบ่ลง
<laughs> ก็ว่าอยู่
มันล้มมันสิลงลง
อันดึงออกดึงให้มันกว้าง ดึงให้มันกว้างนะ
มันขับกี่โผ ดินมันเหนียวมันลงบ่ได้
<laughs>
ลมหอนเต้นนี่ลงลง
อ่ะ อืมหนักเลย นี่หนักเนี้ย อยากได้คิว แล้วบ่ใหญ่สองปีพอเนาะพอได้อุ้มจังสิใครหนึ่ง
บ่ได้ไปใช้มาใช้ดอกพี่น้องเอ้ยเอาลูกอยู่เฮือน
อ่าเป็นอะไรเฮ้ยพัด
แซ่บ
หึ นี่หนักเนี่ย ไป เจ้าไปแล้ว เนาะ เอาล่ะพี่น้องคืนนี้น้องคำแจมลาพระจากพี่น้องไปก่อนเด้อผักเบิ่งผักส้มต่อไปพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไม่ได้เด้อสบายดี
สวัสดีพี่น้อง
นะ บ่ย่านอยู่บ่ลูกย่านอยู่บ่ คิวตัดทรงผมใหม่เด้อนั่งเซยนั่งแย่งแหวนเซยแต่ว่า <laughs> เอ๊ะ เป็นดักคณิยมบ่
เออ
อ่า ตัดทรงผมใหม่บ่คิวนี่ ฮะ
นับตาม